สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ดThscore นะครับมาพบกันในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันวันนี้ถือว่ามีตัวเลือกไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการที่จะหาแหล่งรวบรวมข้อมูลทัศนฟุตบอลดีๆนะครับก็สามารถมาเก็บเกี่ยวข้อมูลได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับเว็บไซต์ที่รวบรวมเอาไว้ครบถ้วนนะครับทั้งข้อมูลบทวิเคราะห์นะครับสามารถเข้ามาหาได้ที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับหนึ่งคู่ที่ผมจะนำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับผมเป็นฟุตบอล U21 ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับไปที่เกมระหว่างสเปนพบกับโครเอเชียนะครับ ก็เป็นรอบ 8 ทีมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มต้องถือว่าสเปนเป็นทีมที่มีศักยภาพ ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับ สำหรับสถิติการเจอกันของคู่นี้ฮะหนล่าสุดเจอกันเมื่อปี 2016 นะครับ ตอนนั้นสเปนแพ้ไปครับ 0-3 ปี 2015 นะครับ สเปนชนะ 3-2 นะครับสเปนชนะ 3-2 ปี 2012 ครับสเปนชนะ 6-0 นะครับก็อาจจะเทียบอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่าฟุตบอลชุด U21 เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยสถิติ head to head นะครับก็ดูไว้เป็นเพียงข้อมูลนะครับ เรามาดูฟอร์มดีกว่าครับฟอร์มของชุดปัจจุบันครับ ดูกันหน่อยครับ ทีมชาติสเปนครับ ชนะเช็ก 2-0 ครับ เสมออิตาลี 0-0 ครับชนะสโลวีเนีย 3-0 นะฮะ ถือว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 ครับเสมออิตาลีครับแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะสำหรับ สเปนชุดนี้ครับส่วนทางฝั่งของโครเอเชียครับ มีแพ้อังกฤษครับ 1-2 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 3-2 นะครับแล้วก็ มีแพ้โปรตุเกสครับ 0-1 นะครับผม ก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ ถือว่าแกร่งสักเท่าไหร่นะครับผมคู่นี้เรามาดูในเรื่องของ เรทราคากันหน่อยครับ มีการขยับขึ้นนะครับเป็นสเปนเหนือกว่า ครึ่งครบลูกนะครับคู่นี้เนี่ยผมมองแล้วโอกาสที่สเปนจะชนะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ย ให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติสเปนชุด U21 ได้เลยนะครับผม นี่คือหนึ่งคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับใครคิดเห็นเป็นไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนทีเด็ดThscore วันนี้ครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยฮะ มีใครให้ บอลอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะครับ นะครับ มีคุณนานาริโอนะครับที่ให้ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนไว้นะครับจะเตะ 5 ทุ่มครึ่งครับ วัสเทสลาสเจอกับบาเก้นะครับ เรามาแนะนำในคู่นี้เพิ่มเติมนะครับจากทัศนะของคุณนานาริโอนะครับวันนี้บอลอาจจะตัวเลือกไม่เยอะนะครับก็พยายามคัดกัน ให้ดีแล้วกันนะครับ คู่นี้นะครับ เรทราคาออกมาของข่าวนะครับ เป็นวัสเตลาต่อที่ปปนะครับ ถ้าเป็นเอเชียแฮนดิแคปนะครับเป็นวัสเตลาต่อครึ่งลูกนะครับมีการขยับขึ้นนะครับ มีขยับขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของสูงต่ำครับเปิดที่ 2.5 สถิติ 10 นัดล่าสุดที่พบกันวัสเตลาชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 ครับในบ้าน 5 เกมเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดบุกชนะบราเก้ครับ 3-0 เกมในบ้านล่าสุดที่พบกันก็ชนะได้ครับ 2-1 เท่ากับว่าเฮดช่วงหลังดูดีนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับส่วนเกมเหย้า 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวครับผลงานนัดล่าสุดบุกชนะ เทเรบอร์ครับ 1-0 นัดเหย้าเกมล่าสุดเสมอกับวานาโม 0-0 ครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ครับเกมเยือนก็ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับผลงานนัดล่าสุด บุกชนะออสเตอร์ครับ 2-1 ก็ทัศนะบอกว่าผลงานของวัสเตลาเจ้าบ้าน เกมเหย้าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ 10 นัดแพ้แค่เกมเดียวและเป็นการแพ้ทีมแกร่งอย่างซิริอุสในเกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดซีซั่น แต่ถ้านับเฉพาะเกมเป็นทางการครับยังไม่แพ้ใครในบ้านครับ 6 นัดล่าสุด ส่วนทีมเยือนบราเก้ครับเกมเยือน 10 นัดชนะ 2 นับแต่เกมเป็นทางการก็ 7 นัดชนะ 2 ครับ จากสถิติต่างๆและรายละเอียดเกมล่าสุดที่เจอกันครับเจ้าบ้านวัสเตลัสคุณภาพครับแก้วแต่ราคาเปิดมาจุ๋มจิ๋มแต่ผมก็ยังเชื่อในตัวเลขสถิตินะครับตามสไตล์การฟันธงครับ ราคาอาจจะดูง่ายไปหน่อยแต่ซองพระป่าไม่น่าจะไปถึงสวีเดนนะครับ เชียร์เจ้าบ้านวาสเตลาครับผมนะแล้วก็ สูงต่ำไม่เชียร์สูงด้วยนะครับสกอร์ที่คาด 2-1 โอเคครับเป็นอีกหนึ่งตัว นะครับสำหรับ นักวิเคราะห์ของ ทีเอส Score ครับ คุณนานาริโอนะครับที่นำมาฝากกันนะฮะก็ บอลรายการอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามาหาได้เพิ่มเติมเลยนะครับที่ ทีเอส Score นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสแกน QR Code ด้านขวาล่างได้เลยนะครับก็อย่าลืมสมัคร User ให้เรียบร้อยแล้วก็มาเข้า กลุ่มกันด้วยนะครับผม นะเพื่อจะได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะหาข้อมูลก็ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะหาตามคู่ในฟุตบอลสดก็ได้นะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ